พันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ซึ่งใช้ สถานที่ก็คือบริเวณที่ราชพัสดุท้องที่ตำบลศาลา อำเภอเกาะคา จังหวัดลำปางนะครับ ครับลำดับต่อไปครับ ขอกราบเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดลำปาง และคณะเจ้าหน้าที่ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดลำปาง ขอกราบเรียนเชิญครับ หัวหน้าส่วนราชการที่ร่วมกิจกรรมในวันนี้นะครับ ขอเชิญ
สืบเนื่องจากมติคณะมนตรีเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยสามสิบสาม อนุมัติหลักการตามเป็นวันบำรุงรักษาต้นไม้ประจำปีของชาติ ซึ่งกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โดยกรมป่าไม้ได้เชิญชวนหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และประชาชน ร่วมกันบำรุงรักษาต้นไม้ เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของช่วยป้องกันและลดผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ลดมลภาวะเป็นพิษและจากฝุ่นและหมอกควันอีกทั้งลดภาวะโลกร้อน
ครับที่ได้มีโอกาสมาร่วมกิจกรรมในวันนี้ ป่าไม้นี่ถือถือว่าเป็นทรัพยากรธรรมชาตินะครับ ที่มีประโยชน์ ต่อ สิ่งไม่ยากแต่การดูแลรักษาเนี่ย ให้มันเจริญเติบโตเนี่ยเป็นสิ่งที่ยาก ผมเคยทำโครงการปลูกวันแม่ดูแลวันพ่ออะไรเงี้ยนะครับ ที่นะครับ ตอนนี้ได้เวลาสมควรแล้วผมขอเปิดกิจกรรมวันรักต้นไม้ ประจำปีของชาติพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ณ บัดนี้ครับ และขอเชิญชวนทุกท่านร่วมบำรุงรักษาต้นไม้ในลำดับต่อไปครับขอบคุณมากครับ
หลังจากที่ท่านประธานกับท่านนายอำเภอเกาะคาได้ปลูกต้นไม้แล้วนะครับ เราจะขออนุญาต ท่านประธานและหัวหน้าส่วนราชการได้บันทึกภาพก่อนที่จะลงไป ร่วมกิจกรรมวันรักต้นไม้ประจำปีของชาตินะครับ ซึ่งเราจะมีการบำรุงดินนะครับ ก็ขอเรียนเชิญ ณ จุดด้วยนะครับ ธนรักษ์นะครับ เป็นผู้ดูแลนะครับ เป็นที่ดินราชพัสดุ แล้วก็อนุญาตให้ทางที่ร่มรื่นนะครับ เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจ ให้กับชาตินะครับ ครับหน่วยงานไหนที่ เราจะต้องทำอย่างอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็ไปบำรุงนะครับ บำรุงแผ่นดินให้ไถได้ครับสาเทพครับท่านนายอำเภอเกาะคา นะครับ แล้วก็แขกผู้พิเศษที่ร่วมกิจกรรมกับเรานะครับก็ต่อและก็ดูแลต่ออีกนะครับ ที่ดินที่เราอยู่ตรงนี้นะครับเป็นที่ดินราชพัสดุนะครับพื้นที่ตำบลศาลาอำเภอเกาะคาจังหวัดลำปางซึ่งดูแลโดยของ เกาะคาแล้วเนี่ยท่านจะไม่พลาดนะครับท่านจะต้องร่วมจากท่านประธานในพิธีก็คือท่านปลัดจังหวัด ซึ่งท่านได้รับมอบหมายจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสารมิตรนครอีกที่หนึ่งนะครับต้นป่าอีกที่หนึ่งของคนลำปางนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องชาวอำเภอ นะครับ ของคนลำปางโดยเฉพาะอย่างยิ่ง คน นะครับคน เชิญนะครับส่วนราชการไหนที่อยากจะบันทึกภาพนะครับ ทุกสำนัก นะครับหลังจากที่ท่าน นะครับ ขออนุญาต ท่านได้ร่วมบันทึกภาพครับ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็น